การ ประกาศ ขับไล่ นะฮะ พรรคภูมิใจไทยออกจากพรรครัฐบาลของอดิศรเพียงเกตซึ่งเป็นสสและคนใกล้ชิดของทางฝั่งทักษิณชินวัตรคงเป็นคำตอบชัดเจนเหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้ การเมืองกำลังเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงและใกล้จุดจบในรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเข้ามาทุกที สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองถึงขั้นตอนนี้ รัฐบาลด้วยกันเองมีการไล่ตะเพิดนะครับพรรคภูมิใจไทยให้ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว
ว่าผม นายชัยชนก ชิดชอบ ลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย จะไม่มีวันเห็นด้วย กับคาสิโน และ ไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้ แต่ทุกๆพรบหลังจากนี้ แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทย ที่เราคิดขึ้นมาแล้วนำเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย อย่างบ้านเกิดเมืองนอนผมก็จะไม่พิจารณา เพราะว่าสำหรับผมและทุกอย่างที่ผมได้ศึกษามา มันมีเรื่องที่เร่งด่วนกว่า อย่างมหาศาล
เรื่องเมื่อวานเนี่ย
ได้คุยไหมคะ <laughs> คุยแล้วค่ะคุยแล้วค่ะ
แล้ว
คุยอยู่แล้วค่ะ
ท่านนายกเข้าใจแล้วใช่ไหมคะสิ่งที่คุณชัยชนกพูดนะว่ามันไม่ใช่เรื่องของพรรคภูมิใจไทยแต่เป็นความเห็นส่วนตัวที่
ค่ะ
ครับผมได้ได้ได้กราบขออภัยท่านนายก
ค่ะท่าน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 ชี้แจงแล้วนะคะว่าไม่ใช่มติพรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เข้าใจทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอยู่แล้วนะคะ
แสดงว่าเวลาโหวตวันโหวตถ้าเกิดสมมติการโหวตจริงๆเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะให้เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละ
ไม่ครับสนับสนุนรัฐบาลครับสนับสนุนรัฐบาลครับ
คุณชัยชนกในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคไม่ว่าความเห็นอาจจะไม่เห็นด้วยส่วนตัวแต่
ต้องปฏิบัติตามมติพรรคครับเป็นเรื่องเป็นอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้วครับ
ตรงนี้ได้คุยกับคุณชัยชนกทำความเข้าใจอย่างไรเรื่องว่ามติพรรคจะต้องเป็น
เมื่อวานเขาก็เห็นว่ามีความ เครียดอยู่ในการอภิปรายก็ให้เขาได้พัก สัก วันสองวันยังไงก็ต้องคุยครับ
ไม่ได้เป็นแรงกระเพื่อมหรืออะไรใช่ไหม
วันนี้สัมภาษณ์ท่านนายก
ค่ะจริงๆยืนยืนด้วยกันไม่ต้อง จริงๆแล้วเอ่อคิดว่าไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรนะคะหมายความว่าเอ่อจริงเคยอย่างท่านตัวท่านท่านเลยค่ะพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยค่ะก็เคยเคยได้คุยกันข้างนอกรอบอยู่แล้วนะคะก็ทราบว่าท่านเนี่ยเอ่อเป็นห่วงเรื่องของพวกเอ่อภัยพิบัตินะคะแล้วก็อุทกภัยต่างๆยังพูดเรื่องของเรื่องของฝนเรื่องของอะไรที่จะเกิดน้ำท่วมคือท่านท่านท่านเลขาพรรคก็เป็นห่วงจริงๆในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าคิดว่าหมายความว่าเอ่อ ที่ที่อภิปรายเมื่อวานเนี่ยอาจจะมีหลายเรื่องหลายประเด็นนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมันเป็นเรื่องของทางพรรคภูมิใจไทยให้ไปเคลียร์กันเองแต่อันนี้ในส่วนของตัวดิฉันแค่เข้าใจว่าเลขาพรรคเคยได้มาพูดกันส่วนตัวอยู่แล้วเรื่องในเรื่องของว่าเป็นห่วงบ้านเมืองในเรื่องนี้นะคะอันนี้ก็คือเข้าใจว่าว่าว่าเป็นแบบนั้นแต่มันมีหลายประเด็นที่ไม่ได้พูดถึงนะคะ
ถ้ามีโอกาสนายกนะคะเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เลขาก็เป็นคนรุ่นใหม่จะพูดคุยกันส่วนตัวแลกเปลี่ยนกันไหมคะ
ค่ะ พูดพูดคุยได้อยู่แล้วค่ะพูดคุยได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหากันอยู่แล้วนะคะจริงแต่ว่าจริงบางทีแบบคือต้องต้องต้องบอกพี่น้องประชาชนอย่างนี้ว่าบางทีการที่ไปอยู่หน้ากล้องหรือว่าไปอยู่ตรงที่ที่มีแรงกดกดดันนะคะอย่างในในสภาเองจริงเวลาเขาพูดดิฉันก็ตื่นเต้นนะคะมันอาจจะแบบ การมันอาจจะมีหลายประเด็นที่ที่พูดถึงได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ออกมาอย่างที่ตั้งใจหรืออะไรก็ตามหรือว่าประเด็นน้อยไปมากไปอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอะค่ะกับการที่เวลา ไปพูดในพับลิก
ค่ะท่านนายกก็ยังเชื่อมั่นใช่ไหมคะว่าพรรคภูมิใจไทยจะจะสามารถคุมสภาพในพรรคได้อะ
อืม ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นนะคะที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าจริงๆเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่แล้วจริงๆนโยบายทุกอย่างก็เสนอต่อรัฐสภาด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะคุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันมากกว่าว่าอะไรอยากจะให้ปรับลดจริงๆดิฉันเองไม่ไม่ไม่สนับสนุนเรื่องความขัดแย้งอยู่แล้วเพราะว่ายิ่งขัดแย้งประเทศยิ่งไปต่อยากเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรคุยกันได้ก็คือคุยนะคะก็ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่าไม่อยากจะสมมติต้องทะเลาะกันจริงๆเนี่ยตื่นมาเราทำงานมันก็ไม่สดชื่นไม่สดใสเจอหน้ากันก็ก็แปลกเนี่ยเขาไม่ไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะคะ
ท่านนายกคะแต่คนก็มองว่าวันหนึ่งดีอีกวันหนึ่งมาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งพออีกวันหนึ่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือเราเราจะรับสภาพตรงนี้ยังไง
แค่นั้นเอง ค่ะ
เดี๋ยวนะ
คะหรือว่า
ผมดีตลอด
อ่า
ไม่มีวันนะอีกอย่างหนึ่งอย่าไม่ควรจะถามท่านนายกแบบนี้
ค่ะ มันชีมันเป็นข่าวมากกว่าเนาะเป็นข่าวเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นข่าวลือเป็นสิ่ง
อ่า ไม่มี
หมายถึงสถานการณ์สถานการณ์ใช่ไหม
ที่ได้ยินมาเป็นสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันคงเกิดขึ้นกับทั้งสองฝั่งนะคะทั้งสองพรรคไม่ใช่สองฝั่งเราอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะสองพรรคทุกพรรคแหละมันจะมีแบบว่า ข่าวลือพรรคนั้นทำอย่างนั้นพรรคนี้ทำอย่างนี้ฝ่ายค้านทำอย่างนั้นรัฐบาลทำอย่างนี้มันมีข่าวลือตลอดเวลาอยู่แล้วเรื่องของการเมืองอะนะคะเราก็ต้องพูดคุยกันเยอะๆเข้าใจกันเยอะๆก็น่าจะช่วยได้ค่ะ
มัน มันมันกลายเป็นว่าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะต้องมีการสื่อสารกันใกล้ชิดให้มากขึ้นไหมคะเพราะว่าเฉพาะในพรรครัฐบาลเองยังคุยกันไม่เคลียร์แล้วนี่สังคมประชาชนทั้งประเทศจะเคลียร์ยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็ก็ก็ขอขอน้อมรับตรงนี้ไปปรับปรุงนะคะจะปรับปรุงในการคุยกับหัวหน้าพรรคของร่วมรัฐบาลให้เยอะขึ้นนะคะก็รับตรงนี้ไปปรับปรุงค่ะ
แล้วระหว่างคุณชัยชนกกับคุณอนุทินน่ะผมควรจะเชื่อใคร กรณีของคุณชัยชนกเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตกลงคุณอนุทินกับคุณชัยชนกนี่ใครเป็นหัวหน้าพรรค นะครับ เพราะว่าในที่ประชุมหัวหน้าพรรคต่างๆเนี่ยเราคุยกันชัดเจนแล้วว่าเรื่องนี้ในทางสิ่งที่เราทำเราพยายามจะสร้างรายได้เข้าประเทศ แล้วมันจะไม่กระทบกระเทือนศีลธรรมอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยก็มีเงื่อนไขนะครับ ก็จริงๆคุณชัยชนกตอนถ้าตอนนั้นก็เป็นเลขาธิการพรรคอยู่แล้ว ความเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยมันการร่วมมือกันเนี่ยมันร่วมมือกันด้วยหลักการไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับ อยู่ๆประกาศตนเป็น ชื่อชัยชนกเป็นลูกนายเนวินกับแม่ อะไรกรุณาอะไรเงี้ยนะครับ ถามว่าคุณชัยชนกประกาศตัวเนี่ยกำลังจะบอกอะไร อยากถามว่าจะบอกอะไร แล้วระหว่างคุณชัยชนกกับคุณอนุทินน่ะผมควรจะเชื่อใคร
จะถามว่าสบายใจไหม ก็ ในฐานะ ถ้าเป็นทั้งเลขาพรรคเป็นทั้งลูกลูกหลานด้วยเนี่ยก็ไม่ ไม่สบายใจ เต็มที่แต่ว่าอย่างเมื่อวานอย่างน้อยก็ตอนเข้ามานั่ง นั่งฟังอยู่ใน รถเพราะว่าฟังฟังวิทยุถ่ายทอดอยู่แล้วไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้เห็นภาพก็ฟังเสียงมาก็ ก็ นั่ง นั่งเกร็งอยู่หลายหลายระลอกเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายก็ เร่งเข้าไปที่รัฐสภาพอดีเข้าไปรัฐสภาเพื่อจะไป ดูว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าจำเป็นอาจจะต้องลุกขึ้นยืน แถลงว่า พรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีมีไม่ได้มีแนวคิดแบบนั้นแต่นั่นเป็นเรื่องของของส่วนบุคคลผมไม่ผมไม่เคยมีปัญหาพรรคภูมิใจไทยไม่เคยมีปัญหาแบบนี้นะ ผมก็ยืนยันไปว่าผมไม่มีปัญหา
ผมไม่ต้องการ convince ใครว่าให้เปลี่ยนใจมาสนับสนุน แล้วเขาก็คงไม่ต้องมาโน้มเอียงผมให้ผมเปลี่ยนใจเลิกทำเหมือนกัน เพราะมันเป็นนโยบายรัฐที่เราแถลงไปแล้วคำถามที่ว่าเออมันไม่ได้อยู่ในนโยบายพรรคเนี่ยเหรอครับ
ครับ
มันเป็นนโยบายรัฐครับ
ตอน
เวลาเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันเป็นรัฐบาลผสม มันก็ต้องมีการมานั่งพูดคุยกันว่าจะเอานโยบายใดบรรจุอยู่ในนโยบายแห่งรัฐ ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันชัดเจน แล้วอย่าปฏิเสธครับ เพราะว่าวันที่ท่านนายกแพทองธารได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ยนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับคำว่า Entertainment Complex ไม่ใช่คำที่ทุกคนไม่รู้นะครับณวันนั้น แล้วเราก็บรรจุอยู่ในในนั้นจริง ๆ มีการอภิปรายในสภาถึงเรื่องนี้โดยสมาชิกหลาย ๆ ฝ่าย ทางพวกผมยืนยันว่ามันควรจะต้องมีประเทศไทยเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงวันนี้เราพึ่งพากินบุญเก่ามานาน ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
ครับ
การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มันการเติบโตมันเริ่มที่จะถึงจุดอิ่มตัว การขยายจำนวนนักท่องเที่ยวมันเริ่มยากนะครับ วันนี้เราต้องการตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตตัวใหม่ ผ่านทางการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเครื่องยนต์ซึ่งไม่เคยดับ เพราะฉะนั้น Entertainment Complex เนี่ยเรามีความมั่นใจว่าจะตอบโจทย์และจะสามารถพลิกฟื้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้ครับ
การเป็นรัฐบาลผสม คือแต่ละพรรคการเมือง เห็นตรงกันแสวงจุดร่วม สงวนจุดต่าง พฤติกรรมของเลขาธิการพรรคบางท่านบางคนเมื่อวานนี้ครับ การแต่งกายแน่นอนครับท่านประธานสภาต้องเตือนว่าเป็นการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง อภิปราย ไม่เกี่ยวกับประเด็น เรื่อง ประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นภาษีครับ ออกทะเลไป อยากจะพูดอะไรก็ พูดตามความประสงค์ใช้เวลาสามสิบกว่านาที ผมก็ไม่อยากไปพูดเรื่องราวนี้ให้มันเสียเวลาหรอกครับ แต่ในฐานะที่เป็นรัฐบาลผสมด้วยกันแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างดังที่ผมพูด ถ้าร่วมกันไม่ได้ก็ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลไปครับ ไม่ยากเลย ไม่ใช่ว่าแต่งรอ แล้วก็ด่าคนอื่นยกตนข่มท่านแบบพฤติกรรมเมื่อวานนี้ ยกทั้งบิดามารดามาเลยว่าลูกเต้าเหล่าใคร จนเดือดร้อนหัวหน้าพรรค บอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวกับความคิดเห็น ของพรรค เอ่ยชื่อก็ได้ครับพรรคภูมิใจไทย ก็เป็นมิตรร่วมรบเป็นรัฐบาลผสมด้วยกันมา พรรคเพื่อไทยก็สนับสนุนภูมิใจไทยให้เป็นรัฐบาลร่วมได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ได้ดูแลกระทรวงศึกษาธิการ ทำหน้าที่ก็ดีนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุล แต่ว่า เลขาธิการของคุณที่ไปอภิปรายในสภาเนี่ย ผมว่า ต้องตักเตือนกันถามจริงๆไม่อยากร่วมรัฐบาลแล้วใช่ไหมครับ ไม่อยากร่วมก็เอาตำแหน่งคืนมา ไม่ยากเลยนะครับคุณอนุทินใช่ไหม คุณอนุทินก็พยายามอธิบายว่าไม่เกี่ยวกับพรรค ผมก็อยาก ส่งความปรารถนาดีไปหารัฐบาลผสมนะครับโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทย พฤติกรรมอย่างนี้ผมว่าเราในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็มีอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆให้คุณมาด่า ญัตติกฎหมายที่เราเลื่อนออกไป ก็เป็นที่รับรู้ของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ให้ กฎหมายดังกล่าวเลื่อนออกไปในการสมัยในการประชุมสมัยหน้ารับรู้กันหมดครับ คนระดับ เลขาธิการพรรคจะไม่รู้เรื่องเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เป็นใบสั่งหรือเปล่า ครับผมก็อยากให้มีสายสัมพันธ์ยาวต่อไปนะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ก็ก็ไปมีอยู่แค่นั้นครับรัฐบาลผสมไม่มีปัญหา
หน่อย เพราะท่านเป็นเลขาธิการพรรค เนื่องจากว่าท่านนายกแถลงนโยบายต่อสภาเนี่ยวันที่สิบสองกันยา พรรคร่วมก็อยู่ด้วยใครก็อยู่ด้วยเพราะนั้นในการร่วมรัฐบาลเนี่ย ทางเพื่อไทยไม่ได้คิดอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ถ้าจะพูดอะไรไปอ่านหนังสือนิดนึง จะได้รู้ว่าควรจะทำตัวอย่างไร
อืมแต่ว่าเขาเป็นระดับเลขาธิการพรรคเนี่ย
นั่นคือปัญหาไงเพราะว่าเลขาธิการพรรคต้องระมัดระวัง ในการที่เป็นพรรคร่วมต้อง ไม่อยากจะใช้คำว่าต้องมีมารยาทนะ
อืม อืมแล้ว
จำเป็นต้องมีการเคลียร์ใจกันไหมคะ
โอ้คงไม่ต้องเคลียร์หรอกเพราะผมผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้
อืม
เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน แล้วนโยบายต่างๆมันไม่ได้แอบซ่อน มันแถลงต่อรัฐสภา
อืม
ซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้ว ท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็เป็นเรื่องของท่านแต่ว่าในการแสดงออกอยากให้พรรค ของท่านน่ะแสดงออกให้ ให้ระมัดระวังหน่อยเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าใครก็ลุกขึ้นด่ารัฐบาลสี่ห้าคนอย่างเงี้ย
อืมเมื่อ
มันมันดูแล้วไม่สวย
เมื่อเมื่อวานคุณอนุทินก็เข้าไปเคลียร์ทันทีหลังจากที่มีการพูดกลางสภาอันนี้ฟังได้ไหมคะฟังได้ไหม
ก็ทราบข่าวทราบข่าวก็ก็
ฟังขึ้นไหม
คงไม่ออกความเห็นแต่ว่าทราบข่าวอยู่เพราะผมคุยกับท่านประธานวิป
อืม
ก็
การเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันเป็นควายในตัวเดียวกันด้วยหรือเปล่า นี้ชัยชนกชิดชอบประกาศกลางสภา ด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนิ่มในฐานะเลขาพรรคภูมิใจไทยใช้สิทธิ์ความเป็นสส อนุทินบอกว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัวเดี๋ยวต้องหาเวลาไปคุยกับนายกเขาเป็นพรรคร่วมชัยชนกก็บอกว่าในนามของลูกชายเนวินและแม่กรุณาขอประกาศกลางสภาว่าผมไม่เอาคาสิโนแม้ว่ากฎหมายนี้จะถูกเสนอโดยพรรคเพื่อพรรคภูมิใจไทยผมก็ไม่เอาคาสิโนหลังจากประกาศไม่นานเลยเป็นฮีโร่ไมเซนอยู่ไม่นานเลยอนุทินออกมาพูดว่าผิดคิวไปหน่อยครับ ผิดคิวไปหน่อยครับเดี๋ยวผมต้องหาเวลาพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วครับเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราก็ยังคงมีความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันฉันขอถามฉันขอถามฉันขอถามการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันเป็นควายในตัวเดียวกันด้วยหรือเปล่า การเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถูกสนตะพายเข้าไปหรือว่าเดินเข้าไปในทำเนียบ เราเดินเข้าไปหรือเขาเอาสนตะพายจูงจมูกเราเข้าไป เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นคนหรือเปล่า มีหัวใจเป็นคนหรือเปล่า หรือว่าไม่มีหัวใจความเป็นคนแล้วเป็นควายเขาสนตะพายเขาบอกยังไงก็ว่าอย่างนั้นเขาว่าซ้ายไปซ้ายขวาไปขวาเขาบอกเราต้องเอาคาสิโนถ้าไม่เอาคาสิโนพวกมึงจงออกไปจากพรรคร่วมรัฐบาลกลัวตัวสั่นไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่เป็นรัฐบาลแต่เอาแต่ไปร่วมกับเขาเอาคาสิโนกับเขาเอาของเสียของไม่ดีมาใส่ให้กับเราลูกหลานของเราสังคมของเราบ้านเกิดเมืองนอนของเราคุณยังจะเรียกตัวคุณเองว่าเป็นนักการเมืองคุณภาพได้อีกเหรอ ยังเรียกตัวเองว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีคุณภาพได้อีกเหรอยังเรียกตัวเองว่าคนดีได้อีกเหรอ ไม่ได้ พวกคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ พวกคุณจะคิดว่าพวกคุณเป็นพรรคการเมืองเป็นนักการเมืองแล้วคุณยืนอยู่บนหัวเราจะทำอะไรกับเราอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นไม่ได้
หลังจากที่ลูกเนวินชิดชอบนะครับแล้วก็กรุณาชิดชอบ นะครับได้ออกมาสปีชนะครับ กลางสภาผู้แทนราษฎรไม่ยอมรับ นะครับ คาสิโนและประกาศว่าในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยก็จะขัดขวางจนถึงที่สุด อนุทินชาญวีรกูลนะก็อ้างนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะฮะแล้วก็ส่งไลน์ขอโทษอุ๊งอิ๊งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่นายอดิศรเพียงเกษฮะสสและเป็นคนสนิทของทางทักษิณชินวัตร ได้กล่าวในฐานะรัฐบาลผสมด้วยกันบอกว่าเรา ถ้าร่วมกันได้ นะ ถ้าร่วมกันไม่ได้ก็ออกไป จากพรรคร่วมรัฐบาลไม่ยากเลย ไม่ใช่ว่าจะมาสำแดงหล่อแล้วด่าคนอื่น ยกตนข่มท่าน แบบพฤติกรรมเมื่อวานนี้ยกบิดามารดา มาว่าลูกเต้าเหล่าใคร จนเดือดร้อนหัวหน้าพรรค บอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวกับความคิดเห็นของพรรคซึ่งภูมิใจไทยเป็นมิตร ร่วมรบนะครับเป็นรัฐบาล ผสมด้วยกัน พรรคเพื่อไทยก็สนับสนุนภูมิใจไทย ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับดูแลกระทรวงศึกษาธิการ อนุทินชาญวีรกูลก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่ว่าเลขาธิการพรรคของคุณที่ไปอภิปรายในสภา ตนว่าต้องมีการตักเตือนกัน นะครับอดิศร ยังกล่าวว่า พระราชบัญญัติร่างรัฐธรรมนูญการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะครับหรือ Entertainment Complex ที่เรา เลื่อนออกไปก็เป็นที่รับรู้ของพรรคร่วมรัฐบาล ไปไว้ ประชุมในสมัยหน้า นะครับรับรู้กันหมด คนละระดับเลขาธิการพรรค จะไม่รู้เรื่องนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เป็นใบสั่งหรือไม่ ทั้งนี้ ตนก็อยากจะมีสายสัมพันธ์ยาวต่อไปถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไป มีอยู่แค่นั้นรัฐบาลผสม นะฮะ ไม่มีปัญหา ไม่อยากร่วมรัฐบาลก็ออกไปนะครับเขาบอกแบบนั้นภูมิใจไทย นะถอดภูมิใจไทย รีบไสหัวไป อย่าเป็นตะเข้ขวางคลองนะครับ อย่า อนอัวอย่ายกตัวข่มคนอื่น มันคลื่นไส้ อดิศรเพียงเกษฮะ ซึ่งเป็นคนของทักษิณฮะได้พูดแบบนี้ อุ๊งอิ๊งก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความอะไรที่เกิดขึ้นแต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ถ้าเกมเดินต่อไป นะครับอนุทินไม่ไปเจรจาสิ่งที่ตามมาก็จะเกิดการยุบสภาผู้แทนราษฎรทันที นะครับหรือมีการปรับรัฐมนตรี ทันที ปรับภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้าน การเมืองก็จะวุ่นวะวุ่นวายไปมากกว่านี้นะครับแต่สถานการณ์ขณะนี้ นะครับ กระแสเรื่องของการยุบสภา อย่างที่ผมเรียนเนี่ยหลักสามประการที่เกิดขึ้น หนึ่ง รัฐประหาร สอง พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง สาม นิติรัฐนิติธรรม สามประการนี้ฮะก็กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ การ ประกาศ ขับไล่ นะฮะ พรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลของอดิศรเพียงเกตซึ่งเป็นสสและคนใกล้ชิดของทางฝั่งทักษิณชินวัตรคงเป็นคำตอบชัดเจนเหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้ การเมืองกำลังเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงและใกล้จุดจบในรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเข้ามาทุกที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชาเหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ